ละกันเนาะ Time Frame Daily ก่อน ในแง่ของ Time Frame Daily เองเนี่ยนะสำหรับใครที่มีขาลอง มานะครับ จุด stop เนี่ยยกขึ้นมา
ที่ทองคำกันหน่อยย่อลงมาแล้วนะครับแต่ผมมองว่าการย่อลงมาของทองคำก็เป็นปัจจัยที่ยังน่าซื้อไม่ได้มองว่าจะต้องณเวลานี้นะครับทางอิสราเอลกับทางฝั่งของ รัฐมนตรีกระทรวง
ทำมาหากินกันนะเอาเงินมา ก็เงินมันเสื่อมค่าตลอดเวลา เราทำมาหากินเหนื่อยนะ ลงทุนด้วยชีวิตด้วยเวลาด้วยอะไร เพื่อไปแลกเอาของซึ่ง
คำโลกกำลังจะจบรอบขาขึ้น นับตั้งแต่ต้นปี 2567 ถึงปัจจุบัน 16 เมษายน 2567 ราคาทองโลกปรับขึ้นถึง 297.92 ดอลลาร์ หรือบวก
นะครับการโจมตีดังกล่าวเนี่ยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้อิหร่านออกมานะครับเป็นการพูดเฉยๆนะบอกว่าการโจมตีดังกล่าว
โอกาสดีๆในการเก็บหุ้นอสังหา หลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2567 ได้ใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหา ซึ่งคาดว่าจะ
22ถึง 26 เมษายนนะครับ67นะ ในสัปดาห์นี้เรามาคุยเรื่อง2สินค้าสำคัญนะครับที่อยู่ใน TFEX เนี่ย ตัวแรกนะครับก็คือเรื่องของทองคำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า wrap up ทองคำว่า
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสแกน QR Code เข้ากลุ่ม เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารการลงทุน และสาระดีๆจากทาง CAF นะคะ
Classic Osiris Derivative Broker ที่เข้าใจคุณ
วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Guru Talk นะครับผมก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณจุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะครับเดี๋ยวขอให้พี่จุ้ยแนะนำกับทางท่านผู้ชมนิดนึงครับผมว่า ชื่ออะไรยังไงครับ
ครับ สวัสดีครับ จรณเวท ศักดิ์ศรีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิลิสครับผม
ครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็มีการจัดสัมมนานะครับที่ตลาดหลักทรัพย์เนาะแล้วก็มีการพูดถึงในเรื่องของ FX Future แล้ว ตัวผมมั่นใจว่านักลงทุนหลายๆท่านน่าจะสนใจในเรื่องของการเทรดค่าเงินเป็นหลักแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของ USD ไทยบาท ถ้านักลงทุนสนใจที่จะเทรด USD ไทยบาทเนี่ยครับเขาควรรู้อะไรก่อนครับพี่จุ้ย
ครับเริ่มต้นเลยนะฮะที่ควรจะรู้นะฮะก็ต้องไปหาข้อมูลดูกันก่อนเลยนะฮะว่าcontract
อืม
spec นะฮะหรือลักษณะของสัญญานะฮะระบุไว้ว่าอย่างไรบ้าง
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว multiplier นะขนาดของสัญญาซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะเทรด ที่ product อะไรในตลาด TFEX นะฮะก็ควรที่จะรู้ว่าขนาดสัญญามูลค่าสัญญาเนี่ยนะเขาดูกันยังไงคิดกันยังไง
ครับ อืม
นะครับโดยเฉพาะในส่วนของ FX Future ก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลดูได้นะในเว็บไซต์ TFEX แล้วก็เว็บไซต์ของ caf.co.th นะครับนอกเหนือจาก Contract Spec นะที่เราควรที่จะรู้นะฮะ step ถัดมาก็คือในเรื่องของเวลาในการเทรดครับ
ครับ
นะฮะดอลลาร์บาทหรือ FX Future ตัวอื่นๆนะครับณปัจจุบันก็สามารถที่จะ เทรดนะได้จนถึงตี 3เลย
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็ ความผันผวนนะโดยเฉพาะในบ้านเราเนี่ยมีเจ้าตัวยูโรดอลลาร์ future ด้วย
ครับ
นะเพราะนั้นใครอยากจะเทรดคู่สกุลเงินยูโรดอลลาร์ future นะครับก็อาจจะต้องนอนดึกกันนิดนึงนะฮะเพราะช่วง
ครับ
night session นะฮะตัวเลขเศรษฐกิจประกาศกันออกมาเยอะเพราะนั้นเขาก็จะเริ่มเหวี่ยงตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆแล้วไปจนถึง
อืม อืม
ช่วง night session
ครับ แล้วมาต่อกันที่คำถามถัดไปครับพี่จุ้ยว่าแล้วแนวโน้มค่าเงินบาทในปัจจุบันครับมีทิศทางเป็นยังไงบ้างครับผมในมุมมองของพี่จุ้ยเอง
ครับก็ต้องบอกว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบนะต่อค่าเงินบาทอัตราแลกเปลี่ยนบ้านเราเนี่ยนะมันก็ ขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักๆนะก็คือปัจจัยในต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยในประเทศของเราเองนะครับปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยสิ่งสำคัญที่เวลาเราเทรดดอลลาร์บาท
ครับ ครับผม
future นะก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะณตอนนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบต่อ dollar index หรือค่าเงินดอลลาร์
อืม ครับ
นะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะมันมีภาวะที่เรียกว่า อัตราดอกเบี้ย
ฮะ
ของฝั่งธนาคารกลางยุโรปเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
เร็วกว่าทางฝั่งเฟดนะ
อาครับผม
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างยุโรปมันน้อยลงในขณะที่ทางของเฟดเนี่ยคงที่
ครับ
มันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะที่เราจะเห็นเงินเนี่ยกลับเข้าไปถือดอลลาร์ ในรอบใหญ่รอบใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งณปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นก็คือดอลลาร์มีทิศทางของการแข็งค่า
อืม ครับ ครับ
แน่นอนครับมันส่งผลกระทบทำให้ค่าเงินบาทอ่อน
อือฮึ
นี่คือประเด็นแรกปัจจัยต่างประเทศทีนี้มาดูปัจจัยในประเทศ
ครับ
นะครับ เรามักที่จะดูนะฮะค่าเงินผ่านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปี
ครับ
นะฮะซึ่งณตอนนี้เท่าที่สังเกตเห็นนะฮะบอนด์ยิวอายุ10ปีบ้านเราเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
นะซึ่งมันสะท้อน เม็ดเงินโฟลเงินเนี่ย มันเป็นไปในทิศทางของขาออก
ครับ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ามีทั้ง2ปัจจัยเลยทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศที่ทำให้บาทอ่อนค่านะเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่า
อืม ครับ
ดอลลาร์บาทค่าเงินบ้านเรานะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร ก็ต้องว่ากันตามตรงว่าอ่อนค่าครับ
อ่อนค่านะครับก็อันนี้คือมุมมองในส่วนของพี่จุ้ยเองนะครับผมก็ ถือว่าครบถ้วนนะครับในมุมมองทั้งการเทรด USD Future แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆงั้นผมขอให้พี่จุ้ยฝากติดตามนิดนึงว่าถ้าจะติดตามพี่จุ้ยเองสามารถติดตามได้ตรงไหนได้บ้างหรือว่าช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับก็หลักๆนะฮะจะเป็นไลฟ์นะครับผ่านทางแฟนเพจ Classic Ausiris และทาง YouTube Channel ของ Classic Ausiris
ครับ
นะครับ ทุกวันยกเว้นวันพุธเวลาประมาณบ่าย
อืม
2ครับผม
ครับผมก็สามารถติดตามพี่จุ้ยได้นะครับก็วันนี้ขอขอบคุณพี่จุ้ยมากครับในการที่จะเข้ามาร่วมรายการ GURU Talk ของเรานะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสแกน QR Code เข้ากลุ่มเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารการลงทุน และสาระดีๆจากทาง CAF นะคะ เปิดบัญชีกันหรือยังจ๊ะ เปิดบัญชีกันหรือยังเอ่ย เปิดบัญชีเล็กๆกับ CAF IC น่ารักตะมุตะมิ มีพอร์ตกันหรือยังจ๊ะ เปิดวันนี้รับฟรี 1,000 บาทเลยนะ สอบถามรายละเอียดโทรมาเลย 02 618 0808 หรือเว็บไซต์ caf.co.th แล้วมาเปิดพอร์ตด้วยกันนะคะ